บุกรวบพระครูปลัดข่มขืน5สามเณรวัดธาตุทองนานนับปีตำรวจตามจับคาวัดนครสวรรค์ขณะนอนกกเด็กชายวัย 13 ปีพลตำรวจตรีสารุตแขวงโสภาผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์แถลงผลจับกุมพระครูปลัดปรเมศอายุ 32 ปีตามหมายจับศาลอาญาข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กได้ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้เมื่อปี 59-61 ผู้ต้องหาได้ล่วงละเมิดทางเพศสามเณร5รูปที่ผู้ปกครองนำมาบวชเรียนที่วัดธาตุทองกรุงเทพมหานครจึงมีการแจ้งความไว้กระทั่งตำรวจตามจับได้ดังกล่าวสอบสวนเจ้าตัวให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ตัวผู้ต้องหานะครับ มีการบวชเป็นพระนะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีสมณศักดิ์เป็นพระครูปลัดนะครับ แล้วก็ได้มีการนำเด็กๆนะครับ ที่ทางช่วงปิดฤดูร้อนปิดภาคเรียนฤดูร้อนนี้นะครับ แล้วก็ได้มีการ พฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศกับสามเณรแล้วก็เด็กนะครับ แล้วก็มีซึ่ง
จากเรื่องร้องเรียนธรรมดานะครับ แล้วก็มีการร้องเรียนซึ่งเป็น มีการปกปิดนามผู้ร้องเรียนด้วยนะครับ เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องพิสูจน์ทราบนะครับใน2ประเด็น ซึ่งในประเด็นแรกก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่เกี่ยวกับพระนะครับ ซึ่งในส่วนของกองการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์เนี่ยได้มีการดำเนินการในส่วนนี้ไปเรียบร้อยนะครับ ก็มีการดำเนินคดีพระไปแล้วก็ส่งสำนวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องร้องเรียนของผู้ต้องหาในวันนี้ก็คือพระครูปลัดปรเมศนะครับ ซึ่งมีพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องการทำอนาจารนะครับ หรือว่าการทำชำเราสามเณรนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง ปลายปี5ปลายปีโทษทีครับช่วงประมาณปี59นะครับ59 60 61แล้วเรื่องก็เงียบมาตลอดนะครับเรื่องเงียบมาตลอด หลังจากที่กองหนึ่งได้รับข้อมูลเราก็ พูดง่ายต้องใช้คำว่าขุดคดีขึ้นมานะครับขุดคดีขึ้นมาใช่ไหมว่า จะมีความรายละเอียดความยากในการที่จะต้องติดตามผู้เสียหายด้วยนะครับเดี๋ยวในส่วนนี้จะให้ทางสารวัตรบรินทร์เป็นคนแจ้งโตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโตเป็นผู้ใหญ่มาด้วยนะครับแล้วก็เชิญกลุ่มคนเหล่านี้มาสอบถามนะครับ พูดคุยแล้วก็เพื่อให้ไขความจริงให้เห็นว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเป็นเรื่องจับกุมผู้ต้องหาก็คือพระครูปลัดปรเมศนะครับ แล้วก็ปัจจุบันสึกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจกว่านั้นอีกครับ ก็คือหลังจากเมื่อวานที่เราเข้าไปทำการจับกุมผู้ต้องหา ก็ยังเจอเด็กอีกนะครับ ที่นอนอยู่ในห้องเดียวกัน กับพระครูปลัด อยู่ในห้องเดียวกัน นอนเตียงข้างกัน ซึ่งก็มีพฤติกรรมเดิมนะครับ จากการสอบถามในเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับสอบถามในเบื้องต้น ก็ตกเป็นเหยื่ออีกนะครับ จะเห็นได้ว่าผู้ต้องหารายนี้นะครับ มีพฤติกรรมเขาเรียกว่าโรคใคร่เด็กนะครับ หรือ pedophile นะครับ ที่กระทำต่อเนื่องมานานนะครับในส่วนของรายละเอียด
ในชั้นสอบสวนเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย ให้การปฏิเสธนะครับ แต่ก็ กล่าวอ้างว่าเกิดจากการที่อาจจะเกิดจากการที่ พระ บังคับเข้มงวดเกินไปแล้วอาจจะถูกกลั่นแกล้งซึ่งในข้อจริงเนี่ยเรารวบรวมพยานหลักฐานมาพอสมควรนะครับเชื่อว่ามีการกระทำจริง แล้วขณะที่ทำการจับกุมนะครับก็พบเด็กนะครับซึ่งอยู่กับพระครูปรเมศซึ่งเป็นเด็กไม่ได้เป็นสามเณรนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ก็อยู่มีอายุ 11 ปีเช่นกันตอนนี้เราคุ้มครองช่วยเหลืออยู่ซึ่ง จากการซักถามเบื้องต้นเนี่ยก็เด็กก็ มีการถูกกระทำนะ